ทฤษฎีและศาสตร์ ทฤษฎี theory และศาสตร์ science เป็นแนวคิดที่สำคัญในการทำความเข้าใจและการพัฒนาความรู้ในสาขาต่างๆ ทั้งสองคำนี้มักมีความหมายเกี่ยวข้องกัน แต่ก็มีความหมายและบทบาทที่แตกต่างกัน โดยทฤษฎีหมายถึง ชุดของหลักการ แนวความคิด หรือสมมติฐานที่ผ่านการพัฒนาและการตรวจสอบ เพื่ออธิบายถึงการคาดการณ์ปรากฏการณ์ต่างๆ ในโลก ทฤษฎีทำให้เราสามารถสร้างความเข้าใจในเชิงระบบเกี่ยวกับสิ่งที่เราสังเกตเห็น และนำไปใช้เป็นกรอบในการศึกษาต่อไป ยกตัวอย่างเช่น ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันที่อธิบายถึงพลังงานที่ส่งผลต่อวัตถุทุกชิ้นในจักรวาล ส่วนศาสตร์หมายถึง กระบวนการหรือระเบียบวิธีการการศึกษาที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อค้นหาความรู้และความจริงเกี่ยวกับโลกโดยใช้การทดลอง การสังเกต และการวิเคราะห์ ศาสตร์ครอบคลุมกระบวนการในการทดสอบ สมมติฐาน และตรวจสอบผลลัพธ์อย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้ข้อสรุปที่เชื่อถือได้ และสามารถนำไปใช้ได้จริง ในด้านบทบาทในการสร้างความรู้ทฤษฎี เป็นผลลัพธ์ของการศึกษาที่ได้จากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และทฤษฎีช่วยให้เราเข้าใจและคาดการณ์ปรากฏการณ์ต่างๆ โดยทฤษฎีมีความแม่นยำสูง จะได้รับการยอมรับและนำไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ในวงการกว้าง ส่วนศาสตร์ เป็นกระบวนการที่นำไปสู่การสร้างและการพัฒนาทฤษฎี รวมถึงการตรวจสอบสมมติฐาน และทดสอบข้อเท็จจริง ศาสตร์เป็นตัวช่วยในการกำหนดวิธีการที่เป็นระบบสำหรับการค้นคว้าข้อมูลใหม่ๆ และตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้น ในด้านการตรวจสอบการยืนยันทฤษฎีจำเป็นต้องผ่านกระบวนการการพิสูจน์และการทดสอบ ตามกระบวนการวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ได้รับการยอมรับ และทดสอบ การตรวจสอบทางทฤษฎีเป็นกระบวนการที่ทำให้ทฤษฎีนั้นมีความน่าเชื่อถือ และนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง ส่วนศาสตร์มีบทบาทในการพัฒนาวิธีการ และระเบียบวิธีการที่ใช้ในการพิสูจน์ และตรวจสอบความเป็นจริง ดังนั้น ศาสตร์จึงครอบคลุมถึงวิธีการที่หลากหลายที่สามารถนำไปใช้เพื่อสร้างทฤษฎีและตรวจสอบทฤษฎี